บุฟเฟ่ชาบูปิ้งย่างกินได้ไม่อั้นถึงตีสามแถมไม่จำกัดเวลา 219 บาท มีทั้งกุ้งแม่น้ำไม่อั้น ซีฟู้ดจัดเต็ม และเนื้อพรีเมียม ร้านเปิดใหม่เอาใจสายกินดึก มีเมนูให้เลือกเพียบที่ร้านมูมามสุกี้พัทยา บุฟเฟ่ชาบูปิ้งย่างที่โคตรคุ้ม บอกเลยว่าไม่ผิดหวังที่ขับรถมาจากกรุงเทพค่ะ ที่ร้านเขาฉลองเปิดสาขาใหม่ เพียงกดไลค์ กดแชร์ หรือลงรีวิว รับส่วนลด 10%ราคาเริ่มต้นที่ 219 บาทเท่านั้น แล้วของเยอะแบบจัดเต็มมาก แต่ว่าที่ฟิล์มมากินวันนี้จะเป็นราคา 319 บาท ราคานี้ได้ทั้งกุ้งแม่น้ำไซส์ใหญ่ และเนื้อพรีเมียมด้วยค่ะ แถมรวมเครื่องดื่มแบบ refill อีกนะคุ้มมาก ที่ฟิล์มชอบมากที่สุดของร้านนี้เลยก็คือเขามีหม้อมาให้ 2 แบบ มีทั้งปิ้งย่างและชาบู เหมาะสำหรับคนที่เลือกไม่ได้แบบเรา แถมน้ำซุปเขาก็มีให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นต้มยำ น้ำใส น้ำดำ หม่าล่า ซุปเห็ดหอมก็มีค่ะ ส่วนตัวฟิล์มคือดีทุกแบบ บาร์น้ำจิ้มที่นี่ก็มีน้ำจิ้มให้เลือกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วซีฟู้ดพอนสึและน้ำจิ้มงา เลือกปรุงได้ตามชอบเลยค่ะ มาเริ่มกันที่กุ้งแม่น้ำเลยค่ะ ตัวใหญ่เนื้อเด้งฉ่ำมาก จิ้มน้ำจิ้มแบบฟินสุดๆเธอมันคุ้มมากนะจัดไปเลยค่ะ จุกๆ ยังไม่พอซีฟู้ดแบบจัดเต็มมีทั้งหมึก หอย แต่ละอย่างคือสดมากเหมือนเพิ่งยกมาจากทะเล ในส่วนของเนื้อก็คือพรีเมียมจริงๆค่ะ นุ่มละลายในปากใครที่ไม่ทานเนื้อเขาก็มีเมนูอื่นๆให้เลือกได้นะ ตามใจชอบเลย มีทั้งหมูเด้งหมูสไลด์3ชั้นเบคอนก็มีนะ และยังมีของกินเล่นอีก ขนมจีบซาลาเปาหมั่นโถไม่อั้น ยังมีของหวานให้อีก มีทั้งวุ้นเค้กผลไม้สด หวานเย็นตบท้ายด้วยไอติม ทั้งหมดที่พูดมาทานได้ไม่จำกัดเวลา เป็นร้านที่ฟิล์มแนะนำอยากให้มาลองมาก ที่มูมามสุกี้พัทยาเลยค่ะ ร้านตั้งอยู่โลตัสโกเฟส ซอยเนินทับหวาน 53 เดินทางง่ายมาก มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายสุดๆ ใครที่กำลังมองหาบุฟเฟ่สุดคุ้ม ปิดดึกทานได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาต้องที่นี่เลย มุมมามสุกี้พัทยาไปโลด